นิทานชาดกเรื่องบัณฑิตจอบกุด ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้นพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในตระกูลคนปลูกผัก มีนามว่ากุณฑาลกะบัณฑิต เขาใช้จอบฟื้นดินแล้วปลูกพืชผักสวนครัว มีน้ำเต้า ฟักเขียวเป็นต้น เมื่อพืชออกผลแล้วก็เก็บไปขายเลี้ยงชีพ จึงดำรงชีพอยู่อย่างเบียดกรอบ เขามีจอบเล่มเดียวเท่านั้นที่ถือว่าเป็นสมบัติมีค่า ไม่มีอย่างอื่นที่พอจะเรียกว่าเป็นทรัพย์เลย มาวันหนึ่งเขาคิดว่าจะมาเป็นฆราวาสอยู่ทำไมเล่า น่าจะบวชดีกว่า คิดแล้วก็ซ่อนจอบไว้อย่างมิดชิดออกไปบวชเป็นฤาษี ไม่นานเกิดคิดถึงจอบเล่มนั้นขึ้นมา ไม่อาจจะตัดความโลภในจอบนั้นได้ จึงสึกออกมาเพราะอาศัยจอบกุดเล่มนั้นเล่มเดียว เมื่อสึกแล้วก็ไปค้นหาจอบที่ซ่อนไว้ พลิกฟื้นดิน ปลูกพืชผักเหมือนเดิม ไม่นานก็เกิดเบื่อชีวิตฆราวาสอีก ซ่อนจอบไปแล้วก็ไปบวชใหม่ เขาเวียนบวชเวียนสึกอย่างนี้ถึง6ครั้ง ในครั้งที่7เขาคิดว่าเราอาศัยจอบกุดกุดเล่มนี้จึงต้องสึกบ่อยๆ ถ้ากระนั้นขว้างมันทิ้งในแม่น้ำแล้วไปบวชไม่สึกเลยดีกว่า คิดแล้วก็แบกจอบไปที่ฝั่งแม่น้ำ คิดว่าถ้าขว้างมันลงไป และยังเห็นที่ตกของมัน ก็ย่อมมีความอยากที่จะงมมันขึ้นมาอีก หลับตาทิ้งไปดีกว่า จึงคว้าด้ามจอบแล้วหลับตาควงเหนือศีรษะ3รอบ เหวี่ยงไปกลางแม่น้ำ ได้ยินเสียงตกกลางน้ำ รออยู่ครู่หนึ่งจึงลืมตาดู ไม่เห็นร่องรอยว่ามันตกตรงไหน จึงร้องตะโกนขึ้นสุดเสียงว่า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว ขณะนั้นพระเจ้าพมทัตเสด็จไปปราบปัญจามิตรที่ปลายแดน สงบราบคาบลงแล้วเสด็จกลับมาพักพลที่ริมแม่น้ำนั้น ทรงได้สดับเสียงของเขาชัดเจนว่า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว ทรงข้องพระหฤทัย จึงรับสั่งให้คนไปตามตัวเขามาเฝ้าแล้วตรัสถามว่า พ่อมหาจำเริญ เราทำสงครามได้ชัยชนะกลับมาเดี๋ยวนี้เอง แต่ท่านชนะใครมาเล่าจึงได้ร้องตะโกนเช่นนั้น เขาได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ถึงพระองค์จะทรงชนะข้าศึกในสงครามตั้งพันครั้งแสนหน ก็ยังชนะได้ไม่ดีอยู่นั่นแหละ เพราะยังชนะกิเลสไม่ได้ แต่ข้าพระองค์สิข่มความโลภในภายในเอาชนะกิเลสได้ จึงชื่อว่าได้ชัยชนะที่เด็ดขาด เขากราบทูลพลางดูแม่น้ำไปพลาง เลยได้บรรลุญาณที่มีอาโปกสิณเป็นอารมณ์ในบัดดล ลอยตัวขึ้นไปนั่งอยู่บนอากาศด้วยอำนาจญาณแล้วแสดงข้อธรรมว่า ชัยชนะใดกลับแพ้ได้ ชัยชนะนั้นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้ ชัยชนะใดไม่กลับแพ้ ชัยชนะนั้นแลเป็นชัยชนะที่แท้ ขยายความว่าการปราบปรามปัญจามิตรราบคาบเอาชนะแคว้นอื่นได้มาแล้ว ปัญจามิตรนั้นย่อมจะชิงชัยคืนได้ ชัยชนะนั้นจะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดหามิได้ เพราะต้องชิงชัยกันบ่อยๆไม่รู้จบ อีกนัยยะหนึ่งที่เรียกว่าชนะ เพราะรบชนะปัญจามิตรได้มา ภายหลังเมื่อปัญจามิตรมารบเอาชนะคืน ก็เป็นปราชัย ข้อนั้นไม่ดีเลย เพราะต้องชิงชัยกัน ส่วนการที่ครอบงำปัญจามิตรไว้แล้วชนะได้ ปัญจามิตรไม่อาจชิงชัยชนะคืน คือการได้ชัยเพียงครั้งเดียวแล้วไม่กลับเป็นปราชัย ข้อนั้นดี เพราะไม่ต้องชิงชัยกันอีก อันหนึ่งแม้นพระองค์จะทรงชนะขุนศึก ถึงพันครั้งแสนหน จะชื่อว่าเป็นจอมทัพหาได้ไม่ เพราะพระองค์ยังไม่ได้ชนะกิเลสของพระองค์ บุคคลใดพึงชนะมนุษย์ตั้ง1 ล้านคนในสงครามได้ ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นยอดขุนพลในสงคราม ส่วนบุคคลใดชนะตนเองได้แม้นเพียงคนเดียว บุคคลนั้นแลชื่อว่าเป็นยอดขุนพลในสงคราม เมื่อพระราชาทรงสดับธรรมอยู่นั้นเอง ก็ทรงละกิเลสได้ในระดับหนึ่ง พระหฤทัยน้อมไปในการบวช แม้นพวกพลที่ติดตามมาก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อทรงทราบว่าบุรุษผู้ชนะตนได้นี้จะไปบวชเป็นฤาษีในป่า พระองค์จึงขอติดตามไปบวชด้วยพร้อมกับพลที่ติดตามมา เมื่อข่าวว่าพระราชาเสด็จทรงผนวชแล้ว เหล่าชาวเมืองพาราณสีทุกหมู่เหล่าต่างก็พร้อมใจกันออกไปบวช พระราชาแคว้นอื่นอีก7แคว้นก็เสด็จออกทรงผนวชในคราวนั้นด้วย สาระจากชาดก ในบรรดาห่วงที่ผูกรัดใจผู้คนในโลกไว้มิให้ไปไหนได้ ทำให้ต้องปกป้องหวงแหนมิให้สูญเสีย ต้องวนเวียนดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา ทรัพย์สินนั้นก็เป็นห่วงอย่างหนึ่งในจำนวนนั้น ซึ่งคนเราใช้เวลาใช้ชีวิตจนประมาณไม่ได้ไปกับการบริหารทรัพย์สินนั้น เพราะคนเราไปสร้างความรู้สึกผูกพันกับทรัพย์สินมากจนเกินไป จึงทำให้หวงหาอาทรวิตกกังวลถึงร่ำไป แม้จะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าไม่มากนัก แต่ในความรู้สึกของเจ้าของ ย่อมคิดว่ามีค่ามาก เพราะเป็นของรักของหวง หรือเป็นของที่หาได้ด้วยความลำบาก จึงทำให้หวงแหนและกังวลมาก อย่างที่พูดกันมาว่ามีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งจนเรือนไหวนั่นแหละ ตราบใดที่ยังปล่อยไม่ได้วางไม่ลง ซึ่งความรู้สึกผูกพันกับทรัพย์สินนั้นๆ ก็ไม่เป็นไทยไม่เป็นอิสระแก่ตน ชื่อว่ายังชนะใจตนเองไม่ได้ ยังชนะสิ่งผูกรัดใจไม่ได้ แต่ถ้าหากตัดได้ปล่อยได้วางได้ตามลำดับ ด้วยการให้ด้วยการเสียสละเกื้อกูลคนอื่นบ่อยๆ ก็จะมีอิสระเป็นไทยแก่ตัว มีความโปร่งโล่งเบาสบาย เพราะไม่ต้องแบกภาระใจ คือความห่วงกังวลต่อไป เมื่อใดปล่อยวางและตัดภาระความห่วงกังวลเรื่องทรัพย์สินลงได้ เสียสละได้และให้เป็น เมื่อนั้นย่อมสมควรแท้ที่จะตะโกนดังๆว่า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว